กัวน่าจำนวนมากอาศัยใกล้ชิดอยู่ในชุมชนเลยนะ อยู่ในน้ำก็มีตามสุมทุมพุ่มไม้ ที่สำคัญบุกเข้าไปกัดกินพืชสวน พืชผล ผักสวนครัวของชาวบ้าน บางตัวสีเขียว บางตัวสีเหลืองสีน้ำตาลตัดสีดำท่านผู้ชม ลงพื้นที่ไปก็ปรากฏว่าไปเจอตั้งแต่ตัวเล็ก สิบถึงยี่สิบ เซนคาดว่าจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลาน
มาจนถึงรุ่นพ่อรุ่นแม่ยาวประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซน
ตรวจเชื้อ
ค่ะ
สวอปจับสองตัวอ่ะพี่เพียงแต่สงสัยนิดนึงอ่ะพอจับสวอปแล้วปล่อยไหมหรือยังไง
ค่ะ
ตัวเหลืองตัวหนึ่งตัวเขียวตัวหนึ่งใช่ไหม
เนี่ยค่ะ
เนี่ยเดือดร้อนเพราะว่าอย่างไร่มันเนี่ยใครจะไปเชื่อนะ
ค่ะ
มันไปทำเป็นโพรงออกไข่เจอหลุมหนึ่งต้องร้อยฟองนะ
ใช่ แล้วก็บาง
แล้วเจอแบบออกมาเป็นตัวเลย
อืม ตัวเล็กๆอะคลานออกมาเยอะแยะเต็มเลยค่ะ
มันชัดเจนว่ามันเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์
ค่ะ